ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผม P.PRAROP นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วในเรื่องของเทคนิคการบริหารงานสมัยใหม่นะครับซึ่งใน EP ที่ 1 เราก็จบกันเอาไว้ในข้อที่ 10 นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 2 ก็จะมาต่อกันในข้อที่ 11 ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับอย่าลืมนะครับก็กด ติดตามกันเอาไว้เพื่อที่จะได้รับชมในคลิปต่อๆไปกันเมื่อมีการลงคลิปใหม่นะครับมันจะได้มีการแจ้งเตือนไปให้เราได้เข้ามารับชมนะครับในส่วนของคนที่รับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปกันต่อไปนะครับเพราะว่าก็คิดว่านะครับคลิปที่ทำลงไปเนี่ยมันคงจะมีประโยชน์ต่อน้องๆนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการหรือว่า พี่ๆนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบเลื่อนระดับต่างๆกันอยู่ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับในส่วนของข้อต่อไปก็คือข้อที่ 11 ข้อ 11 นะครับความสมดุลตามความมุ่งมาดคาดหมาย ความสมดุลตามความมุ่งมาดคาดหมายของ Balance Scorecard คือความสมดุล เนี่ยไอ้ balance เนี่ยนะครับคือความ balance ระหว่างข้อใดต่อไปนี้ขอไก่ความสมดุลระหว่างจุดมุ่งหมาย ขอไก่ความสมดุลระหว่างภารกิจ ขอควายนะครับ การวัดผลนองูดัชนีชี้วัดจอจาน มุมมองมันเป็นความสมดุลเรื่องอะไร นะครับ มีโจทย์ต่อท้ายด้วยว่ายกเว้นข้อใด เพราะฉะนั้นเรื่องของความสมดุลตรงนี้นะครับทุกข้อถูกหมด ยกเว้น ความสมดุลเรื่องของภารกิจที่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าไอ้คำว่า Balance Scorecard ตรงนี้คือความสมดุลในเรื่องที่ เกี่ยวกับ 1 จุดมุ่งหมายนะครับ 1 จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายก็จะแบ่งออกเป็นจุดมุ่งหมายระยะสั้นระยะ ยาวนะครับ ต่อไปจุด ความสมดุลระหว่างการวัดผลนะครับทั้งด้านการเงินและไม่ใช่การเงินก็คือทั้ง financial and non financial นะครับ ความสมดุลเรื่องของดัชนีชี้วัดนะครับ indicator นะครับความสมดุลเรื่องของมุมมอง ก็โอเคนะครับ ตอบข้อขอไข่นะครับที่ไม่ใช่อยู่อย่างหนึ่ง ต่อไปข้อที่ 12 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงประโยชน์ที่องค์กรนะครับจะได้รับจาก Balance Scorecard ได้ถูกต้อง กอไก่ช่วยให้มองเห็นวิสัยทัศน์ขององค์กรได้ชัดเจน ขอไข่ได้รับความเห็นชอบและยอมรับจากผู้บริหารทุกระดับ ทำให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติงานได้สอดคล้องกันตามแผน ขอควายใช้เป็นกรอบในการกำหนดแนวทางการทำงาน ทั่วทั้งองค์กรนองูช่วยให้มีการจัดแบ่งงบประมาณและทรัพยากรต่างๆสำหรับแต่ละกิจกรรมได้อย่างเหมาะสม จอจานถูกทุกข้อ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงประโยชน์ที่ได้ที่องค์กรจะได้รับจาก Balance Scorecard องค์กรได้อะไรจาก Balance Scorecard นะครับ องค์กรช่วยให้มองวิสัยทัศน์ขององค์กรได้ชัดเจนนะครับ ได้รับความเห็นชอบและยอมรับจากผู้บริหารทุกระดับ ใช้เป็นกรอบในการกำหนดแนวทางการทำงานทั่วทั้งองค์กรคำตอบคือถูกทุกข้อนะครับ สิ่งที่องค์กรได้รับจากการนำเอา Balance Scorecard มาใช้นะครับ ถูกทุกข้อจอจาน นอกจาก 4 ข้อที่ว่าแล้วก็ยังมีอีกนะครับ สามารถวัดผลได้ทั้ง ลักษณะเป็นทีมและตัวบุคคล เป็นการรวมแผนกลยุทธ์ของทุกหน่วยงานเข้ามาไว้ด้วยกัน ด้วยแผนธุรกิจขององค์กรทำให้แผนกลยุทธ์ทั้งหมดมีความสอดคล้องกัน ต่อไปข้อที่ 13 Balance Scorecard นะครับ BSC นะคือระบบหรือกระบวนการในการบริหารที่อาศัย ข้อใดต่อไปนี้เป็นกลไกสำคัญ กลไกสำคัญของ Balance Scorecard คืออะไรกอไก่การกำหนดวิสัยทัศน์ ขอไก่การกำหนดตัวชี้วัดกอควายการกำหนดเป้าประสงค์งองูการกำหนดยุทธศาสตร์จอจานถูกทุกข้อ ไอ้ทุกข้อเนี่ยมันสำคัญหมดนะครับ แต่ที่เป็น กลไกสำคัญ กลไกสำคัญเนี่ยนะครับ คือ การกำหนดตัวชี้วัด ข้อขอไข่นะครับ ต่อไปข้อที่ 14 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงหน้าที่ของผู้บริหารในกระบวนการจัดทำ ในกระบวนการการจัดการไม่ถูกต้อง หน้าที่ของผู้บริหารผู้บริหารทำอะไรบ้าง ผู้บริหารก็คือ ผู้ ที่ใช้คนอื่น นะครับให้ทำงาน คนที่เป็นผู้บริหารคือคนที่ใช้คนอื่นให้ไปทำงาน นอกจากมีหน้าที่ในการใช้คนอื่นให้ทำงานให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วนะครับให้องค์กรประสบความสำเร็จแล้ว หน้าที่ของเขา มีหน้าที่อะไรอีก โจทย์ถามว่าไม่ถูกต้องนะครับ หน้าที่ในการวางแผนเป็นผู้บริหารถ้าไม่เกิดวางแผนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าผู้บริหารเป็นผู้ที่จะชี้ว่าองค์กรมันจะไปถึงตรงไหนยังไง การรายงาน ว่าทำอะไรไปบ้างรายงานต่อใคร การรายงานเนี่ย reporting เนี่ยก็คือการรายงานต่อ ผบ.ผู้บังคับบัญชาสูงขึ้นไปหรือผู้ บริหารนั่นเอง ต่อไปการสั่งและการชี้นะครับ leading ก็คือการเป็นผู้นำนะครับการชี้นำการสั่งการ การประเมินผลและควบคุม controlling นะครับการจัดองค์กร ที่ไม่ใช่ก็คือเรื่องของการรายงานเพราะเขาเป็นผู้บริหารอยู่แล้วนะครับเขา ไม่ต้องไปรายงานแล้วนะครับให้ลูกน้องรายงานมาให้ผู้บริหารแต่หน้าที่อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นหน้าที่เรื่องของการวางแผนการสั่งการการชี้นำการประเมินผลการควบคุมเนี่ยการจัดองค์กรเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้บริหารทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปข้อ18ข้อ15ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงกระบวนการในการพัฒนาและจัดทำ Balanced Scorecard ได้ถูกต้อง กอไก่การวิเคราะห์ทางกลยุทธ์โดยการทำ SWOT Analysis ขอไก่การกำหนดวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ขององค์กรขอควายการวิเคราะห์กำหนด ว่า BSC ขององค์กรควรจะมีทั้งหมดกี่มุมมอง งองูการจัดทำแผนที่ทางกลยุทธ์ Strategy Map นะครับระดับองค์กรจอจานถูกทุกข้อคำตอบก็คือถูกทุกข้อนะครับ เป็นกระบวนการในการจัดทำ Balance Scorecard ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น SWOT Analysis ก็ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่นำมาใช้ในการจัดทำ Balance Scorecard ด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่ 16 ข้อใดกล่าวถึงแนวคิดพื้นฐานของ Balance Scorecard ได้ถูกต้อง กอไก่ความสมดุลระหว่างการวัดผล งานด้านการเงินและด้านที่ไม่ใช่การเงิน ก็ความสมดุลนะครับในข้อที่ใน EP ที่1นะครับเราก็ได้คุยมาแล้วว่ามันความสมดุลด้านไหนบ้างซึ่งแต่ละด้านนะครับมันก็จะมีทั้งด้านที่เกี่ยวข้องกับการเงินและด้านที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเงินด้วยขอไก่นะครับความสมดุลระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคต Balanced Scorecard มันมองถึงการ เติบโตด้วยนะครับการเติบโต ก็คือการมองไปในอนาคต ต่อไปคอควายนะครับความสมดุลระหว่างผู้มีส่วนได้เสียภายนอกและภายใน งองูความสมดุลระหว่างทรัพย์สินที่จับต้องได้และทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้นั่นก็คือทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้ก็คือ ความรู้ นะครับ จอจานกล่าวถูกทุกข้อคำตอบจึงตอบข้อจอจาน ข้อ 17 การบริหารคุณภาพ Total Quality Management นะครับเป็นการบริหารที่เน้นข้อใดต่อไปนี้เป็นหลักกอไก่เป้าหมายองค์กรกอไก่ผลผลิตกอควายลูกค้างองูกระบวนการ จอจานผลลัพธ์นะครับเราดูชื่อมันก็บอกแล้วนะครับ Total Quality คุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ มองถึงเรื่องอะไรครับที่เน้น การที่เราทำให้ผลผลิตให้อะไรของเราเนี่ยนะครับสินค้าและบริการของเรามันมี quality มีคุณภาพเนี่ยเพื่อใครครับเพื่อ ให้ ลูกค้านะครับที่เน้นความพึงพอใจของลูกค้าคำตอบจึงตอบข้อคอควาย เนี่ยนะครับเฉลยก็คือการบริหารคุณภาพโดยรวมหรือที่เรียกว่า TQM นะครับหมายถึงการบริหารคุณภาพโดยรวมที่เน้นลูกค้าเป็นหลัก โดยอาศัยความร่วมมือจากบุคคลในองค์กร ซึ่งจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ต่อไปข้อ 18 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ Total Quality Management TQM ได้ถูกต้องขอไก่ เพื่อ ทุนและพัฒนาคุณภาพสินค้า หรือบริการเพื่อการดำรงอยู่และการแข่งขันขององค์กร 2 เพื่อสางไม่ใช่สางนะครับ อันนี้ต้องเป็นสร้างนะครับ เพื่อสร้างความพอใจและความซื่อสัตย์ของลูกค้า เพราะว่า BS TQM เนี่ยนะครับ มันเน้นลูกค้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสร้างความพึงพอใจและความซื่อสัตย์ ของลูกค้า ซึ่งธุรกิจจะต้องดำเนินการในเชิงรุกเพื่อให้ได้ดำรงรักษาลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องคอควายเพื่อสร้างความพึงพอใจในงานและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานงองูเพื่อประสิทธิภาพในการดำเนินการและการเจริญเติบโตในอนาคต โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างองค์กร คุณภาพโดยสมบูรณ์ จอจานถูกทุกข้อ เฉลยก็คือถูกทุกข้อนะครับ ก็จอจาน ต่อไปข้อ 19 วิธีการในการวัดและเปรียบเทียบ ผลิตภัณฑ์ บริการและวิธีการปฏิบัติกับองค์กรที่สามารถทำดีกว่า เพื่อนำผลของการเปรียบเทียบมาใช้ในการปรับปรุงองค์กรของตนเองเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศในธุรกิจ คือความหมายของข้อใด วิธีการในการวัดและเปรียบเทียบนะครับ มันมีเรื่องของวัดและเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวัดและเปรียบเทียบเนี่ยให้เรานึกไปถึงตัวหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการบริหารก็คือ benchmarking นะครับ benchmarking ตรงนี้นะครับ ตอบข้อกอไก่ ต่อไปข้อ 20 วิธีการปฏิบัติที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จ คือการปฏิบัติที่นำให้องค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยมีคุณลักษณะที่สำคัญคือมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศอย่างเห็นได้ชัด มีส่วนสำคัญที่ทำให้ผลการดำเนินงานเป็น เลิศได้รับการยอมรับ คือความหมายของข้อใด คือความหมายวิธีการปฏิบัติที่ทำให้องค์กร ประสบความสำเร็จ หรือการปฏิบัติที่นำองค์กรสู่ความเป็นเลิศนี่คือ keyword นะครับ นั่นก็คือ best practice นะครับ คือความเป็นเลิศใน ขององค์กร ความเป็นเลิศในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คำตอบจึงตอบก็กอควาย ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จบลงไปอีก 10 ข้อนะครับ ใน EP ที่ 2 ก็ใครจะดูต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำเป็น playlist ขึ้นมานะครับ เอาเรื่องของเทคนิคการบริหารสมัยใหม่นะสร้างเป็น playlist ขึ้นมาแล้วเราก็ไปดูได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมจบลงไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ไฟล์ข้อสอบชุดนี้ หรือไฟล์ข้อสอบนักวิเคราะห์นโยบายและแผนทั้งหมดนะครับ ก็ add ไลน์มาที่เบอร์ 580 4018 นะครับ เพื่อที่จะได้พูดคุยกันนะครับ หรือมี เรื่องสอบถามอย่างอื่นนะครับ เกี่ยวกับการสอบบรรจุข้าราชการนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างก็ได้นะครับ หรือแอดไลน์มาพูดคุยก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กด ไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าดูแล้วมันไม่แย่จนเกินไปก็กดติดตามเอาไว้ จะได้รับชมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ